สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ 24 กันยายน 2567 เนาะค่ะ แม่เพ็ญก็จะมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเพื่อที่จะนำเสนอแนวทางฮานอยของสุดใจพารวยเนาะค่ะ แล้วก็จะมีแถมมาของพ่อเกรียงนะคะ พ่อเกรียงเมื่อคืนนี้ที่แม่เพ็ญลงคลิปกับหกสำนักไปเนาะ เพิ่นว่าลูกพ่อขอเปลี่ยนตัวเลขหน่อยเด้อ เพราะว่าพ่อบวกเลขผิดเนาะค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญขอตัวเลขนำเพิ่นไปเร็ว เพิ่นเลยเฮ็ดสูตรผิดให้เนาะ เพิ่นเลยแก้มาใหม่ แม่เพ็ญแล้วก็เลยก็จะเอามาลงในคลิปตัวนี้ให้กับ FC ทางช่องนะคะ แล้วก็มีเลขฝันของอาจารย์ไสวด้วยเนาะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องในคลิปนี้เด้อจ้ะเนาะ ฮานอยของสามสำนักนะคะ เลขฝัน เลขฝันของอาจารย์ไสว แล้วก็ของพ่อเกรียง แล้วก็ของสุดใจพารวยนะคะ ส่วนของเซียนอื่นๆ นะคะ ของสำนักอื่นๆ แม่เพ็ญก็ได้ลงให้ไปหมดแล้วเนาะ ค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ค่ะ เอาบรรยากาศกำลังเดินทางไปอุทยานธรรมเจ้าหมาน้อยหนีไกลนะคะ ภาพธรรมชาติงามแฮงค่ะ FC เนาะ กำลังเดินทางฮอดไสแล้วอาจารย์
จะเข้ากระนวนแล้ว
จะเข้ากระนวนแล้วเนาะ
อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น
อ๋อ จะเข้าอำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นค่ะ ตอนนี้ค่ะ ฝนตกอยู่บ้านบาก ฝนตกแฮงๆ ค่ะ รินสองมื้อสองคืนแล้ว
มันมีบ่ตก
อยู่พี้บ่ตก แต่ว่าปล่อยอยู่เนาะ นี่มีเม็ดฝนอยู่ค่ะ ครึมๆ อยู่เนาะค่ะ FC
นี่เลี้ยวขวาไป
ท่าคันโท เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวากระนวนเนาะ อ๋อ มี
ต้องเลี้ยวขวา
ดินแดนไดโนเสาร์เนาะค่ะ จังหวัดขอนแก่นแม่นบ่
กาฬสินธุ์
บ่ว่าอันแถวนี้นะ แถวนี้ก็ขึ้นกับขอนแก่นบ่
มันขอนแก่นก็มันขอนแก่นแน่ กาฬสินธุ์แน่
อ๋อ
เขตติดต่อกัน
เขตติดต่อระหว่างกาฬสินธุ์กับขอนแก่นค่ะ FC นี่ค่ะ เดี๋ยวตัวเลขขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะ FC เนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเบิ่งตัวเลขขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องนะคะ ว่ามีตัวใดแน่เนาะ วันนี้เดินทางไปที่อุทยานธรรมของปู่ แล้วไปทำบุญเนาะค่ะ สมทบทุนเนาะ บ่ว่าปู่จะเอาไปช่วยน้ำท่วม บ่ว่าปู่จะสร้างจะนั่น เฮาก็ไปยามใดก็ทำบุญนำเพิ่นเนาะ สมทบทุนเพิ่นเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย สะสมบุญไปค่ะ FC ปัดน้ำฝนแน่ ลายตาแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ส่วนผู้ใดเนาะอยากจะสั่งจองเหรียญมงคลแมวเก้าชีวิตนะคะ FC ของหลวงปู่ศิลาเป็นผู้ปลุกเสกเองเนาะ เป็นเจ้าภาพโดยอุทยานธรรมแม่นบ่
แม่น
อุทยานธรรม แล้วก็อาจารย์หยังก็ อาจารย์แมว อาจารย์หยังก็
คนชื่อลิง
เออ อาจารย์ลิงเนาะ <laughs> อาจารย์ ขอโทษหลายๆ เนาะ เว้าผิดค่ะ
อาจารย์ลิง
อาจารย์ลิงค่ะ เป็นเจ้าภาพเนาะ กับอัน
ปลุกเสกคนเดียวเลยเด้อ ปลุกเสกพระ
แม่น ปู่เป็นคนปลุกเสกเจิมคนเดียวหมดเลยเนาะค่ะ นั่งเจิมตอนวันที่เท่าใดนะ ลืมแล้ว
ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วค่ะ แม่น เนาะ เพราะว่าเห็นอยู่ค่ะ อ่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ แม่เพ็ญจะเอาขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะ ของสุดใจพารวยเนาะค่ะ ฮานอยวันที่ 24 วันนี้ สุดใจพารวยให้มาวิ่งรูดที่ 7 เม็ดเดียวบนล่างนะคะ สามนอยเนาะ ฮานอยรวมค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 73 74 79 แล้วก็ 40 41 48 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของสุดใจพารวยให้วิ่งรูด 8 ตัวเดียว 8 มานะคะ จับคู่เข้าที่ 82 ตรงๆ ค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ ของสุดใจพารวยค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะทวนคืนให้อีกเทื่อนึงเนาะ ฮานอยรวม วันนี้ของสุดใจพารวยให้วิ่งรูด 7 เม็ดเดียวเนาะ เมื่อวานนี้รูด 8 8 มา วันนี้รูด 7 เม็ดเดียวค่ะ จับคู่ให้ที่ 73 74 79 แล้วก็ 40 41 48 นะคะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยรวมวันที่ 23 นะคะ ได้แล้วเนาะ ของสุดใจพารวย เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไปต่อของพ่อเกรียงนะคะ พ่อเกรียงแก้ไขใหม่นะคะ เอาตัวนี้นะคะ FC เอาของที่แม่เพ็ญลงกับของคู่กับสุดใจพารวยนี่เด้อเนาะ อันที่ลงคู่กับหกสำนักเมื่อวานนี้ คลิปก่อนเนาะ คลิปที่สองนะ บ่เอานะคะ FC มาเอาคลิปนี้นะคะ วันนี้ค่ะ พ่อเกรียงเปลี่ยนแปลงมาให้ที่วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 นะคะ 3 กับ 4 ชุดเน้น จับคู่ที่ 30 31 32 41 40 42 เนาะ ส่วนชุดรองก็คือ 50 51 แล้วก็ 52 เนาะ ของพ่อเกรียงค่ะ เดี๋ยวจะย้ำเน้นทวนคืนให้อีกเทื่อนึง ฮานอยรวมพ่อเกรียง วิ่งรูดบนล่างให้ 3 กับ 4 ชุดเน้นค่ะ จับคู่ชุดเน้นก็จะมี 30 31 32 41 40 42 เนาะ ส่วนชุดรองก็มี 50 51 และ 52 เด้อค่ะ FC ค่ะ ได้ของสุดใจพารวยแล้วก็ของพ่อเกรียงแล้วค่ะ FC เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเอาเลขฝันของอาจารย์ไสวมาฝากมาต้อน FC ทางช่องค่ะ เลขฝันเพิ่นจะแม่นอยู่เรื่อยๆ เนาะ ฝันยามใดเข้ายามนั้นนะคะ FC เดี๋ยวเอามาฝากค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้อาจารย์ไสวเพิ่นว่าฝันแล้วว่าซั่น เห็นเหมือนลูกแก้วมนๆ สีแดงๆ เพิ่นว่าเนาะ คิดว่าเนาะ คิดว่าจะเป็น 09 05 04 03 01 ตามนี้นะ เพิ่นว่าเนาะ แล้วเลขสูตรเนาะ ส่วนเลขสูตรของอาจารย์ไสว แม่เพ็ญได้ลงในคลิปหกสำนักให้ไปแล้วเด้อเนาะค่ะ ส่วนเลขสูตรค่ะ เดี๋ยวจะทวนคืนเลขฝันให้อีกเทื่อนึงนะคะ มี 09 05 04 03 และ 01 ค่ะ เลขฝันอาจารย์ไสวค่ะ นี่ค่ะ ได้ครบทั้งสามสำนักแล้วค่ะ แม่เพ็ญกะฝาก FC ทางช่องเข้ามาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เนาะ เข้ามาให้กำลังใจทั้งสามสำนักด้วย เดี๋ยวแม่เพ็ญไปที่ฮอดอุทยานถ้ำแล้ว แม่เพ็ญจะมี FC คนหนึ่งเนาะ ร่วมทำบุญมาเท่าใด 700 ค่ะ มื้อนั้นเนาะ 700 เดี๋ยวแม่เพ็ญจะทำบุญให้เด้อจ้าเนาะ 700 บาทนะคะ จะร่วมทำบุญกับมูลนิธิอุทยานธรรมปู่ศิลา สิริจันโทเนาะค่ะ เดี๋ยวถึงแล้วจะถ่ายคลิปให้ดู แล้วก็จะลงคลิปต่อไป แม่เพ็ญจะทำคลิปรัฐบาลไทยของแอดมารวยให้กับ FC ทางช่องเนาะ ได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ FC เพื่อไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ ส่วนลาวพัฒนาของแอดมารวยเมื่อคืนนี้ก็เข้านะคะ FC 27 ตรงๆ นะคะ วิ่ง 2 เม็ดเดียวเนาะ เมื่อคืนนี้ 2 มาค่ะ ว่าแล้วแม่เพ็ญว่าแล้วว่า 2 ต้องมา เพราะว่า 2 มาตรงกันหลายสำนักแฮงนะคะ FC ค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยนะคะ หยิบจับคู่ใดอาจารย์ใดสำนักใดไปซื้อก็ขอให้โชคให้หมานให้ปังให้รวยกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ